มอไปเลย มันจะมีจังหวะมัน อ่า มีจังหวะมัน เพราะฉะนั้นเวลาเขาเดินหนังสือนี่ เสมออย่างเดียวบ่พอเขาหน่อย เสมอทำนองอย่างเดียวบ่พอ เสมอออกเสียงเสมออย่างเดียวบ่พอ มันต้องมีหนักเบาสั่นยาว อ่า มันจะมีหนักเบาสั่นยาว มีขึ้นมีลงสลับกันไป ขึ้นก็ว่าเขาสิใส่แบบใดเท่านั้น อ๋อ ประมาณนั้นขนาด ฮะ บ่ทันเนียน เสียงบ่ทันเนียน การสลับเสียงระหว่างต่ำสูงบ่ การต่อเสียง ต่อลูกคอ อาจสิบ่ทันเนียนปานใด อันนี้เกิดจากเฮาฝึกหลายๆ ฝึกแล้วก็ลอง ลองฝึกหลายๆแบบเบิ่งว่าคือเฮาเคยเล่นแบบนี้แล้วมันบ่ม่วน อาจสิขึ้นเสียงผ่อนเสียงบ่ไปฮอดบ่นี่แล้วก็ผ่อนเสียงลงจักหน่อยแล้วก็จังลบเสียงนั่นนี่มันสิมีอยู่ในหั้นขนาด ฝึกอยู่ในหั้น อ่า เช่นเวลาเฮาเล่นลูกคอสลับลูกคอลูกเอื้อน คือการตั้งนะโมจังซี่ นะโม ตัสสะภะคะ วะ โตอะระหะโตสัมมา เห็นบ่มันจะต่อกันระหว่างขึ้นเสียงกับลูกคอ มา อันนี้คือลูกคอ ลบเสียงมา นี่ลบเสียง มาขึ้นเสียง มันจะใส่อยู่ในหันขนาดต่างแต่ว่าให้มันเนียน ให้แยกให้ออก <laughs> หนึ่งต้องแยกให้มันออก สองมาใส่ให้มัน ให้มันเนียนอยู่ในหันกันหน่อย เออ มันหนุ่มมันนวลอยู่ในหัน ฝึกให้มันอ่อน เออ คืออาจารย์เติมมันใส่ครับ ซับคือเทศให้มันอ่อนๆกว่านี้ เทศให้เสียงอ่อนกว่านี้ เพราะว่าเขาฝึกทับอิฐนี่คล้ายๆเขาขี่รถ คือเขาขี่รถจักรสิเป็นรถจักรตัวใหญ่ก็ตาม เขาเห็นทางนี่ เลี้ยวซ้ายเขาก็เลี้ยวคึกไปโหลดแม่นบ่ คันเขาแอบทับอิฐได้ ประมาณนั้น บ่จะบ่นิ่มบ่นวลดอก เวลาขับรถใหญ่คือกัน คันผู้ใดขับรถบ่แข็งเขาสิสังเกตฮู้ ถึงเขาสิบ่ได้ขับก็ตาม เขานั่งไปเขาสิฮู้ เวลาฮอดบ่อนเบรกปึ๊บเพิ่นก็จะเบรกจึกบาดเดียว ไปฮอดเลี้ยวขวาก็จะหักกึกไปบาดเดียวแม่นบ่ บางคนขี่ไปนำหากแตกหากแตนไปนำ อ่า นี่คือการการเล่นเสียงคือกัน คันเฮาเฮียนไปทำอิฐมันจะเป็นแบบนั้น เฮาจะลบเสียงมันได้ก็ลบไปปึ๊บ อ่า หาบ่เล่นเสียงได้ จับก่อนอื่นๆมาเทศคือกัน ก็สังเกตเบิ่งเวลาบ่อนเฮาสิเล่นได้ เล่นเสียงได้ อ๋อ ที่แรกนี่ฝึก ฝึกจากที่เฮาได้ฟังเสียงครูบาอาจารย์อยู่ใน YouTube หลังจากนั้นฝึกตามหนังสือได้แล้วก็ฝึกไปอ่านก่อนอื่นนำ เช่นตัวอย่างอ่านก่อนที่เขาเจ้าแต่งเป็นผญาธรรมดานะ อ่า แต่งผญาธรรมดาคำกลอนอื่นๆก็ได้ ที่เป็นคำกลอนแบบนี้นี่ คล้ายๆแบบนี้ เขาสามารถเทศได้เบิด เทศก่อนได้เบิด เทศ